ประทับใจ บัวขาว จัดหนักใส่ โคตะมิอุระ ชกโชว์ปลุกกระแสเวทีมวยราชดำเนินเรตติ้งกระฉูด บัวขาวบัญชาเมฆโชว์การออกอาวุธสุดประทับใจชาวไทยในการชกโชว์ไฟท์พิเศษกับโคตะมิอุระนักชกหนุ่มชาวญี่ปุ่นขวัญใจสาวๆชาวไทยในศึกมวยไทย ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series แขก Presents Legend of รหดำเนินที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สำหรับโคตะมิอุระเป็นลูกชายแท้ๆของคาซูโยชิมิอุระตำนานนักฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นโดยการชกไฟนี้ชกกันแบบกติกาคิกบ็อกซิ่งท่ามกลางแฟนมวยที่เข้ามาชมกันแน่นสนามรวมถึงได้รับการติดตามจากแฟนๆสาวๆชาวไทยที่เฝ้าให้กำลังใจนักชกชาวญี่ปุ่นผ่านหน้าจอ Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ในการถ่ายทอดสด นอกจากนี้ในเวทีมวยราชดำเนินยังมีดารานักแสดงคนดังเข้ามาร่วมชมอย่างมากมายอาทิ เต๋า สมชายเข็มกลัด นิกกี้ณฉัตร และอื่นๆรายการนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐสมาคมและเอกชนที่จัดให้เกิดอีเวนต์ระดับโลกนี้ได้และทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติยีนอย่างยิ่งกับความสำเร็จครั้งนี้เพราะมวยไทยเป็นกีฬาที่ทั่วโลกรู้จักเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่ทั่วโลกรู้จักในรูปแบบ sport entertainment center ทัดเทียมสนามกีฬาระดับโลก ตลอดการชกสามยกบัวขาวและโคตะมิอุระโชว์การออกอาวุธได้อย่างประทับใจแฟนหมัดมวยเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมในสนามได้ตลอดในการชกโชว์ยกที่สามบัวขาวออกอาวุธชุดใหญ่ใส่โคตะมิอุระบาดใจสาวๆทั้งประเทศจนหลังพิงเชือกโอนไปเอ็นมาจนสุดท้ายกรรมการยุติการชกทั้งนี้ตามการตกลงไว้ล่วงหน้าการชกคู่นี้ไม่มีการตัดสินผลการแข่งขันเนื่องจากเป็นการเน้นการสาธิตและอธิบายความแตกต่างระหว่างมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่ง อย่างไรก็ตามนี่คือการเปิดปฐมฤกษ์ใหม่ของเวทีมวยราชดำเนินในการก้าวสู่การจัดแข่งขันรูปแบบ sport entertainment เต็มรูปแบบหวังชาวนำมวยไทยก้าวสู่ระดับโลกโดยจะจัดทุกวันศุกร์ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ที วี ช่อง ยี่สิบสาม หลังชกบัวขาวเปิดเผยว่าอยากให้ประสบการณ์ที่ดีแก่โคตะมิอุระที่ต้องไปชกรายการอื่นๆอีกจึงออกอาวุธใส่ ด้านโคตะมิอุระกล่าวว่ามีผู้ชมเข้ามาดูหลายพันคนรู้สึกเสียใจที่ทำได้ไม่เต็มที่เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาชกที่ราชดำเนินเป็นครั้งแรกที่มกคิกบ็อกซิ่งและต้องพัฒนาตัวเองต่อไป